สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ขอเชิญส่งผลงานเข้าร่วมประกวดนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อร่วมสร้างสังคมคุณภาพ ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมตามวิถีประชาธิปไตย ส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook โครงการประกวดนวัตกรรมประชาธิปไตย นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาประชาธิปไตยเพื่อสังคมไทยคุณภาพ
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นขนาดเล็กที่สามารถเข้าไปในปอดและเลือดทำให้เกิดปัญหาสุขภาพรุนแรง แต่มันมาจากไหน จากการปล่อยมลพิษ จากการขนส่ง การเผาไหม้ขยะ และการปล่อยมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งสภาพอากาศที่อับชื้นทำให้เกิดฝุ่นเหล่านี้ค้างอยู่ในอากาศ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลกระทบต่อทุกวัย โดยเฉพาะเด็ก ผู้สูงอายุ การหายใจเข้าไปอาจทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจ หัวใจหรือปอด วิธีการป้องกันจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยการใส่หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ใช้เครื่องฟอกอากาศในบ้าน และหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านในช่วงที่มีฝุ่นสูง ร่วมมือให้มีการลดการใช้รถยนต์ที่ปล่อยมลพิษ และการใช้พลังงานสะอาดจะช่วยลดการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า